พนาการกันต่อดีกว่าค่ะว่าจะมีใครหัวล้อกับเกมของเราจนท้องขัดท้องแข็งกันไปบ้างแล้ว ก็สำหรับเมื่อกี้นะก็เพิ่งจบสันทนาการไปนะครับก็น้องๆเห็นรอยยิ้มของน้องๆนะที่ได้แบบเล่นเกมแล้วก็น้องๆเขาไม่รู้มาก่อนว่าจะมีแจกรองเท้าด้วยซึ่งแบบว่าน้องๆหลายๆคนอาจะโดนรองเท้าเนี่ยพัดพาไปกับน้าเมื่อตอนน้ําท่วมแล้วใส่รองเท้าแต่มาหรือบางคนอาจจะไม่ใส่ไม่ใส่เลยก็ได้นะก็เห็นน้องๆดีใจแล้วก็รู้สึกเราก็รู้สึกดีใจเช่นกันครับ ในที่สุดห้องสมุดลอยน้ําของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งมอบแล้วเพราะฉะนั้นเราไปทําภารกิจที่สําคัญที่สุดในการปฏิบัติการครั้งนี้กันเลยดีกว่ากับการส่งมอบห้องสมุดลอยน้ําและสุขาลอยน้ําที่มาจากรายได้ส่วนหนึ่งของคอนเสิรต์ตกรุงศรี AF All Seasons ที่ทุกคนได้ร่วมกันสนับสนุนและมอบให้เป็นสาธารณประโยชน์ให้ชุมชนวัดก่อนเลิงได้ใช้อย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ แล้วครับตอนนี้นะครับภารกิจฟื้นฟูของพวกเรานะครับเข้ามาถึงช่วงเย็นแล้วนะครับถึงเวลาช่วงสําคัญครับผมที่เราจะส่งมอบให้กับผอตรงนี้เนี่ยเป็นไฮไลท์สุดๆของวันนี้เลยเพราะว่าเราตั้งใจจะมอบสิ่งสิ่งหนึ่งที่ด้วยว่าจะได้นํามาใช้อย่างยั่งยืนแน่นอนนะคะนั่นก็คือห้องสมุดลอยน้ำนี่เองครับผมด้านหลังของเราขอถามผอก่อนเลยละกันค่ะว่ารู้สึกยังไงบ้างกับที่ได้เห็นห้องสมุดลอยน้ำครับตื่นเต้นปลื้มปิติยินดีนะที่ที่ผลงานของทาง Uh, AF ตลอดกระท,ทั่งท่านที่มีจิตอาสาท,ท,ที่มาในวันนี้ก็ดีหรือที่อยู่ทางบ้านก็ดีครับ nah, เนี่ยทำให้โรงเรียนวัดกอเลื่องเนี่ยซึ่งผ่านพ้นวิกฤตมหาอุทกภัยมาแล้วก็ทางทีมงานของ AF แล้วก็แฟนคลับทั้งหลายก็ได้ร่วมโดยช่วยกันนะ nah, วันนี้ที่เราทั้งทาสีทั้งปรับปรุงสวนยอมภูมิทัศน์แล้ววันนี้ ซึ่งอย่างที่น้องบอกว่าเป็นรายการสุดท้ายครับซึ่งมอบห้องสมุดลอยน้ําแต่คิดว่ามาอยากให้ลอยอยากจะให้ตั้งอยู่กับพื้นอย่างนี้นะครับครับพร้อมทั้งสื่อการเรียนการสอนต่างๆวันนี้ที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับแต่ว่าอาจารย์ครับยังมีอีกอย่างหนึ่งครับผมครับเป็นสุขขาลอยน้าครับมอบไปอีกสี่ห้องด้วยกันครับผมอก็หวังว่าจะต้องไม่ลอยครับใช่เอาเป็นว่าวันนี้พวกเราก็ขอเป็นตัวแทนนะคะมอบทั้งอุปกรณ์การเรียนทั้งหมดนะคะรวมไปถึง ห้องสมุดลอยน้ำแล้วก็สุขารอยน้ำนะคะไว้ให้กับอาจารย์เลยละกันนะคะก็หวังว่าทางเรียนจะนำไปใช้อย่างยั่งยืนต่อไปนะคะมองรอมตรงนี้เลยค่ะคะรับผม ครับผมสําหรับการทําดีให้พอดูเทปนี้นะครับผมก็ถือเป็นโอกาสดีอีกครั้งนครับที่ทําให้ผมได้ทําอะไรแบบนี้อีกนะฮะซึ่งจริงๆผมก็เคยทำํทำทาดีให้พอดูเมื่อซีซั่นก่อนหน้านี้แล้วนะฮะซึ่งครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้ง,งที่เราได้ทําช่วยเหลือฟื้นฟูสิ่งที่เราก็โดนเหมือนกัน <laughs> เรื่องน้าท่วมนะฮะซึ่งก็ค่อนข้างใจกลืนกินถึงความรู้สึกตรงนี้อยู่พอสมควรจากครั้งแรกที่ผมได้มาก็ มาร่วมฟื้นฟูซึ่งจริงๆเขามากัน3ครั้ง <S <S ครั้งแรกเนี่ยเขามาตรวจสอบข้อมูลก่อนว่ามีอะไรให้ทําบ้างผมซึ่งผมไม่ได้มาแต่พอมาครั้งที่2เนี่ยเป็นการเริ่มฟื้นฟูไม่ว่าจะเป็นขัดโบดนะฮะหรือใช้กระดาษทรายขัดกําแพงเหล่าบรรดาคาบน้ําทั้งหลายหรือล้างวัดล้างโบดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายที่เหล่าบรรดาเอฟมาทำดีให้พ่อดูกับเมื่อครั้งที่แล้วและครั้งนี้ก็เป็นการต่อเนื่อง กับการฟื้นฟูซึ่งวันนี้ก็จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราได้มาทําก็ได้เห็นอะไรที่เป็นเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นครับก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณทางค่าย AF แฟนคลับตลอดกระทั่งจิตอาสาทั้งที่ท่านที่มาในวันนี้ก็ดีหรือไม่ได้มาก็ดีที่ได้บริจาคเงินบริจาคสิ่งของมาช่วยในการฟื้นฟูเยียวยาโรงเรียนวัดกอเรื่องสูงพันาเด็กเล็กและก็สรารการเลียนบทวัดกอเรื่องนะครับ ในนามของอโรงเรียนนะครับก็ต้องขอบคุณทาง AF และก็แฟนขับและจิตอาสาทุกท่านไว้นโอกาสนี้เป็นอย่างยิ่งครับ พวกเราก็เสร็จสิ้นภาราิจที่มาฟื้นฟูโรงเรียนวัดเกาะเลิกแล้วนะครับนอกจากที่เราจะมีการซ่อมแซมอาคารต่างๆทาสีวาดรูปช่วยทําสวนนะครับเมื่อกี้เราก็เล่นเกมกันไปนะครับพนฒนาการกิจกรรมหลายอย่างก็สนุกสนานกันไปมีการแจกรองเท้าด้วยน้องๆบางคนอาจจะยังไม่ได้แต่ไม่ต้องเสียใจกันไปเพราะว่าวันนี้มีให้ทุกคนแน่นอนเดี๋ยวคุณครูก็จะเอาไปแจกให้กับทุกคนนะครับแล้วก็นอกจากนั้นที่สําคัญเรายังมีนี่นี่เลยค่ะสาหรับน้องๆที่ทําตัวเป็นเด็กดีนะคะ นี่เลยทุนการศึกษาทั้งหมด30ทุนด้วยกันค,ค่ะก็จะมอบเพื่อที่จะให้น้องๆได้เรียนดีเรียนฟรีกันต่อไปนะคะแต่ว่าพี่นัทคะน้องมายืนเป็นตัวแทนอยู่ขนาดนี้เดี๋ยวให้บอกความรู้สึกกันสักนิดหนึ่งมาเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทีมงาน AF ทุกท่านนะครับที่มาช่วยพัฒนาโรงเรียนวัดกะเครับขอขอบคุณครัค่ะ เป็นตัวแทนด้วยนะคะอย่านี่อย่าทำหายนะอย่าทำหายนะเพื่อนทุกคนนะครับนะคาเทอมเพื่อนเลยนะเราไปก่อนะเป็นตัวแทนเราไปป๊อปมือนะคะวันนี้พวกเรานะ ตัวทนเอมก็ถือว่าเป็นการทําดีพ่อดูอีกครั้งหนึ่งที่<ผ>ม,มาฟื้นฟูโรงเรียนวัดเกาะเรื่องกันนะคะจากน้ําท่วมเนี่ยตอนนี้คือมีสภาพแวดล้อมที่ดีเหมาะกับการศึกษาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ยนอย่าให้โรงเรียนนี้นะคะเป็นโรงเรียนที่สร้างการศึกษาแล้วก็วิสัยทัศน์ที่ดีกับเด็กๆชาวยุทธยาต่อไปนะคะวันนี้ทําดีให้พ่อดูเสร็จสิ้นลงแล้วแล้วภ <ผม S 1> ารกิจหน้าเราจะไปทําดีกันที่ไหนเดี๋ยวเราติดตามกันสําหรับวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยนะครับคืออาจจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆเป็นการที่เรามาทําสวนอะไรแบบนี้ครับแต่ว่าคือถ้าสวนพวกเราเนี้ยถ้าเกิดม,ม,มันโตขึ้นมันมันสวยงามมันมีดอกไม้มีอะไรแบบนี้มันทําให้น้องๆหรือว่าคนที่อยู่ที่เนี่ยมีรอยยิ้มได้ไงครับผมผมก็รู้สึกว่าผมมีความสุขที่ที่ได้ให้สิ่งเล็กๆน้อยแต่ว่าทําให้เขายิ้มได้แบบนี้ และแล้วภารกิจซ่อมสร้างสุขอย่างยั่งยืนให้กับชุมชนวัดเกาะเลิ่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วโดยครั้งแรกภารกิจของเหล่านักล่าฝันคือการลงพื้นที่เก็บข้อมูลความเสียหายและมอบถุงยางชีพให้กับผู้ประสบภัยส่วนครั้งที่2อง ทั้ง AF แฟนคลับและจิตอาสารุ่นเล็กก็ลงแรงลงใจช่วยกันฟื้นฟูทั้งวัดและโรงเรียนวัดก่อเริ่งรวมไปถึงศูนย์พัฒนาเด็กเล็กให้กลับมาสะอาดสะอ้านอีกครั้งและครั้งสุดท้ายนอกจากพวกเขาจะกลับมาฟื้นฟูอาคารสถานที่ให้สวยงามยิ่งขึ้นแล้วพวกเขายังช่วยเยียวยาหัวใจดวงเล็กๆให้กลับมาร่าเริงได้อีกครั้งและที่สําคัญได้มอบพ้องสมุดลอยน้ําและสุขาลอยน้ําให้กับชุมชนเพื่อใช้ในายามจําเป็นต่อไป ซึ่งทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าขาดแรงกายแรงใจและแรงสนับสนุนจากทุกฝ่ายนะคะสุดท้ายนี้หวังว่าการช่วยซ่อมแซมพื้นที่ประสบภัยในครั้งนี้จะช่วยสร้างประโยชน์และความสุขให้เกิดขึ้นในใจของผู้ให้และผู้รับไม่มากก็น้อยและพบกันใหม่ครั้งหน้ากับการทำดีให้พ่อดูเพราะเราเชื่อว,ว่าทุกการทำดีคือความสุขที่แท้จริงและยั่งยืน ยอดฮิดวันนี้น้ำท่วมหรือเปล่าเก็บข้าวของขึ้นบนที่สูงทันหรือเปล่ากังวลใจอะไรบ้างไหมปลอดภัยดีหรือเปล่าต้องการให้ฉันช่วยอะไรไหมยามขับคันเวลาแบบนีด้ดีเหมือนกันทำให้รู้ว่าใครห่วงใยฉันอยู่